สบายดี
สบายดีพี่น้อง มาบัดนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วเฮาก็มากินแตงโมหวานๆ
สบายดีจ้าเมื่อแม่เปลี่ยนชุดให้ก่อนมาถอดชุดนักเรียนก่อนลูก
แตงโมหวานๆน้ำกันเด้อ
มานาเปลี่ยนชุดก่อนมามาใส่ชุดนี่มา เราใส่ชุดให้มานาก่อน ขนมก็ไม่กินเลยขนมแม่ซื้อให้
อากาศร้อนพี่น้อง หากินแบบนี้เลยเนาะสิเฮ็ดจังได อืม
มามาไม่ใส่
มามามากินแตงโมหวานๆน้ำแม่หมอนเด้อลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคน ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ น้องทั้งต่างประเทศแล้วก็เพื่อนทั้งต่างประเทศ แล้วเอื้อยทั้งต่างประเทศมาเด้อจากเอื้อยทั้งฟินแลนด์ มากินน้ำกันเด้อ
โอ้โหมันตื่น
ฮะ
เนี่ยคือปลาแห้งเลยมันตื่นมัน
อ้าว
มันหลุดลงที่แรก
มันลดลงเด้ มาแม่มากินเลย
เอาเลยแม่เอาเลยครับ
อย่ามาเอาเลยมากิน
หลานสาวจะไปใส่หลานสาว
เคียงกัน ซักผ้าข้างล่าง
ครับ
มามาพี่น้อง อืม หวานหวาน ลูกละสี่สิบบาท สี่สิบบาท ตลาดคำอหวน
ผลไม้ที่เราชอบกินนะแม่เนาะ
กินผลไม้นี่
แม่ไปกินอันนี้กันแม่
มันดีต่อสุขภาพ บำรุงผิวผิวชุ่มชื่น เพิ่นว่านะ
เอากินนะ
แต่ละมื้อให้ต้องมีผลไม้
ละ
กิน อืม
มาเขาเบื่อ ถ้าเขาเต็มติดจะมาเขาเบื่อเมื่อเช้านี้เจ้าหนึ่งเข่าอยู่บ่ มาแม่
อุ่นข้าวเย็นใช่ไหมมื้อเช้า
เอ้าอุ่นเขาเย็นคือเขาเต็มติดผมไม่ได้กินข้าวสับปะสะ ฮะ
เฮ้ย
ไม่ได้กินข้าวบ่ คุณเจ้า
ไม่ได้กินข้าวได้กินหมี่เลยมื้อเช้า
เอาใต้เข่าลายมือเลยผมไม่ได้กินข้าวเลยเนาะมันเป็นอะไรจังบ่อยากเข่าอยากน้ำกันบ่
เฮ็ดหมี่กินได้มื้อเช้านี่แซ่บแซ่บ
อ๋อ
อืมลวกมีสองห่อใส่ผักบุ้ง แซ่บเลย บ่ได้กินข้าว ตอนเที่ยงตอนบ่ายจังซี่แหละนี่กินแบบนี้แหละพี่น้อง แม่หมอนน่ะชอบกินแบบนี้อ่ะ
กินผลไม้
กินผลไม้ผิวมันจังมีน้ำมีนวลผิวบ่แห้ง
โอ้ยบักข่อยก็คือมาแหงตาย
ผิวชุ่มชื่น อืม แซ่บหวาน เจ้าเนาะหมากเหิมมันน่ะนะสั่วกินเนาะแซ่บได้สั่วโมเนาะ
แม่คอยเห็นคอมเมนต์หนึ่ง
แม่นยัง
เขาบอกว่าเขาสงสารนางคิงอยู่น้ำข่อยนะ
เออสงสารก็ฝากเงินมาให้แหน่เด้อ
บ่ผากโลดอยู่น้ำข่อยเขาสิผาก
ฝากให้นางคิงแหน่เด้อสงสารนางคิง
เอานางกลับไปเลยนะแม่หมอนสงสารนางมากเลย
ให้เรากินอิ่มนุ่งอุ่นให้เรางาม
อยู่กับอัน อยู่กับแม่หมอนนะนาง น้องขิงยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นตัวของตัวเอง บ่คืออยู่น้ำข่อยอยู่น้ำข่อยน้ำคือลักษณะคือกดดัน
อยู่ในไสก็ดีเมื่อแต่แล้วไปเบิ่งแบบใดเด้ลูกหลานเอ้ยคิงน่ะสำบายใจ น้องสาวก็ควบมาแพงแพงหลานน่ะ
เดี๋ยวให้แม่ด่าเดี๋ยวแล้วด่ามันนะมันเถียงนะ
อืมอืม
<laughs> มันบ่เถียงข่อยเด้อ
ให้กะให้หักให้แพงแพงหลานน่ะสุดหัวใจแบบสิแบบนั้น
มันเถียงข่อยได้ปกๆได้ค่ะบ่ถึงมันนะแต่สิว่ามันบ่เถียงเด้อเห็นว่ามันเป็นจังซั่น เออขนาดมื้อเช้านี่เขาบอกว่าใส่แน่ส่งขายาวเสื้อขายาวนะแหล่แท้ๆดำแท้ๆเจ้าผมบ่เห็นจะบ่ค่อยใส่อยู่มันว่ะมันตอบข่อย <laughs> ข่อยก็เบิดคำสิเว้าเออแม่นความมึงว่ะ
อ้าวก็ตอนเฮ็ดเวียกกับพันได้ใส่แล้วเราแล้วเวียกอิหยังคักแน่แล้วอาบน้ำแล้วก็ต้องแต่งตัว
อันเฮาอยากให้เพิ่นขาวแม่นหยังดอก คนผู้บักขาว ใส่แต่ข้าวสารไร้มันละแหละ
แม่ก็บอกว่าเวลาแล้วบ้านงานบ้านแล้วก็อาบน้ำอาบหยังแล้วก็แต่งตัวใส่เสื้อห่อตัวใส่ถุงขายาวแม่ก็บอกในนี่แหละอย่าปล่อยแข้งขาดำหมดเลยนะ
อาบน้ำมาเพิ่นก็ทาครีมทาผิวเพิ่นน่ะ ทาครีมทาผิวแบบบ่ใส่ส่งขายาวเสื้อขายาวมันก็เขียวพี่น้องเอ้ย
ถ้าแล้วเขาก็ห่อเสื้อแขนยาวแม่น ให้มันซุ่มซื่น
นี่พี่น้องว่ามันบ่ฮ้อนบ่ค่ะ ก็ย้อนฮ้อนแล้วจังแห้งใส่เสื้อขายาวนะ ยิ่งฮ้อนยิ่งไปใส่เสื้อแขนสั้นน่ะแห้งเขียวพี่น้องเอ้ย คนลาวเขาเขาก็บ่ฮู้กันคนลาวเขามักนิยมห่อใส่เสื้อผ้า แขนยาวส่งขายาวใส่ถุงมือถุงตีนเลยพี่น้อง
ใส่แท้ๆได้
อืม
ทางบ้านแม่หมอนเนี่ยอัดหน้าอัดตาใส่ซบมือซบตีนนะ
ข่อยค่ะบ่ได้ข่อย ถ้าข่อยฮ้อนแห้งเขาอยู่ในเฮือนก็ใส่แขนสั้นอยู่
คันออกนอกบ้านน่ะต้องใส่ซบมือใส่ถุงเท้าปิดปากใส่หมวก แบบนั้น มักในนั้น
นางคิงน่ะเขาบ่ได้บังคับลาวแล้วแต่ลาวเด้ ข่อยถามเราเจ้าอยากเมื่อเจ้าก็เมื่อเด้อเจ้าอยากอยู่เจ้าก็อยู่แต่ว่านางน่ะคุยกับน้าสาวอ้นน่ะเฮาอยู่น้ำสาวมนต์ อันนี้หาได้
อืม
เว้าเองได้อันนี้ ข่อยถามนางอ้นนะนางอ้นเอ้ยว่าถึงถามมันดูว่ามันอยากอยู่น้ำกูบ่มันอยากอยู่น้ำกูหรือมันอยากอยู่น้ำมึงอยู่น้ำสาวมนต์หั่นแหละว่ะ อืม มันอยากอยู่นี่ได้แม่เอ้ย เห็นว่าถือให้ถือปล่อย
อยากอยู่พี่ อยู่พุ่นนั่น ก็บ่ฮู้จักแต่เพิ่นอยู่พี่น่ะมันสบายเพิ่นมักแบบวิถีชีวิตทางไทยว่าซั่นซะอืม
ก็เพิ่นสิมักนี่บ่ฮู้บ่
อืม
หนึ่งเพิ่นมีเซเว่นให้เข้า
เออ
สองมาเพิ่นได้เล่นอินเทอร์เน็ตเต็มที่น้าสาวบ่ยาก
อืม
คือเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮือนแล้วเพิ่นก็เล่น เล่นแท้เล่นว่า
ไวไฟมันแห้งได้อยู่นี่นะ
อืม สามมามีมอเตอร์ไซค์เซินอยากไปไสไปน้าสาวเติมน้ำมันเต็มถังเวลาเบิดน้าสาวก็จมให้จมให้แล้วก็เติมไปแต่เติมให้มันคือเก่าพี่น้อง อืม เวลานั่นนะคะเอ้าก็เท่าใส่ข่อยเนาะมันก็เบิดแหละก็แม่นความมัน <laughs> บ่คิดพ่อได้เวลาใส่มัน
เออ บ่อยากให้หมดก็อย่าใช้ก็แม่นความอืม
เอออยากให้เบิดก็อย่าใส่มันว่าเอาก็แม่นความมึงอีกอันนี้ก็เจ้าก็ต้องไปเติมเมื่อวานก็ไปเติมแล้วเรียบร้อยเต็มถังสองร้อยบาทคันแดงให้เพิ่นใส่เองนะมอไซค์คันแดง
<laughs> ใส่ไปซื้อหยังก็เป็นเบิดจักหมดสลาด
อืม
อืม
มาแรกๆนะตอนปีก่อนๆที่มาอยู่นะมันยังบ่ฮู้ใช้เงินใช้เงินยังบ่เป็นบ่ฮู้จักเหรียญห้าเหรียญสิบซ้ำเดี๋ยวนี้หาโอ้โก้ยเอาให้มันเท่าใดเบิดเท่านั้นอืม เบิดบ่ได้เบิดหยังดอกซื้อเครื่องสำอางหากก็สร้างดอกค่ะซื้อเครื่องสำอางดอกเขาบ่ให้พี่น้องคะแนนอย่าไปสั่งของออนไลน์จิกจิกจอกหลอกแล้วสั่งมาแล้วบ่ใช้นะค่อยให้แบบนั้น แต่ว่าของใช้ของสอยนางนางเป็นผู้สาวเนาะสร้างมันมันอยากซื้อราคาเท่ากับเรื่องของมัน ข้อยบ่ได้ว่าดอก
มื้อนี้ยายก็ให้เงินเพิ่นสองร้อยมื้อนี้นะ
เพราะว่าหยัง
ให้เงินเพิ่นสองร้อยอยากหยังก็ไปซื้อกิน
ช่วงหนึ่งนะคอสิให้นะหนึ่งมานะ ถ้าเงินนะโอนเข้าบัญชีนะ ก็เติมมือถือให้หมู่เล่นเกม ก็ขอยสิให้เดี๋ยวช่วงหนึ่งเดือนนี้เศร้าแล้วบ่มีเงินในธนาคารแล้วเพราะว่าเพราะว่ากับไอ้เพชรบ่ต้องโอนเงินเข้าธนาคารให้มันเอาเงินสดให้มันโลด
อืม
ถ้ามันมีเงินในธนาคารหมู่ขอให้เทื่อละร้อยสองร้อยเบิดแม่เอ้ย
เออมีหมู่มีหมู่ในเพชรนะ
เอากะ บ่มีจังใดเล่นเบิดคืน
เออ
เขาก็มีแหล้วเนาะหมู่รุ่นเดียวกัน
มีหมู่ในเฟซคุยกันในเฟซ
อืมแม่นเฮ้ยกูขอเงินมึงเติมเน็ตให้กูหน่อยสิห้าสิบบาทหกสิบบาทอ่ะ เติมทางไหนก็โอนแหละ
นอนดึกนอนดึกหักแต่ว่าตื่นแต่เช้าได้ขิงนะ
มื้อเช้าเนี่ยเขาตื่นตีสี่
นอนดึก ลุกแต่เช้า
ลุกมาเข้าห้องน้ำประมาณหกโมง หกห้าโมงครึ่งเพิ่นตื่น
อืม
ลูกแต่เช้ามีความรับผิดชอบสูงนางขิงเด้อ ก่อนสิอยู่นำข่อยได้นะ อืมข่อยจังบอกว่าโอเคปล่อยมันมันสิเป็นอะไรก็สร้างมันยังหน่อยมันรู้จัก
เพิ่นฮู้หน้าที่ของเพิ่น
คืองานบ้านเนี่ยเขาบ่ได้ยากนำเลยตื่นมานั่งกันนึ่งข้าวล้างถ้วยกวาดเฮือนถูเฮือนแล้วเรียบร้อยเสื้อผ้าได้เปื้อนเก็บไปซักให้น้าสาว
อืม อืม อืม
อืมไผบ่แพงหลานพี่น้องถ้านางรู้จักความ
อืม รู้จักความไหน
เออ
เพิ่นรู้จักความ
ไผบ่แพงหลาน ซุมเจ้าอย่ามาเว้าว่าคือข่อยนี่บังคับหลานสิมาสงสารนางจัง เออถ้าเอานางคิงกลับไปอยู่นำแม่หมอนซุมเจ้าเลี้ยงซอยแม่หมอนเด้อแม่หมอนน่ะเราเฒ่าแล้วเราสิเอากำลังมาใส่เลี้ยงหลาน
เว้าน้ำยายก็เว้า
อืม
เฮาสิ้นแหละอยู่กับสาวมน
อืม
แล้วยังให้ก็ให้เว้ยแล้วคนแนวนี้เฮาสิ้นแหละ
ให้แป๊บเดียวก็เศร้าแล้ว
แล้วจมมมมมแล้วด่าบบบบแล้วก็ดีน้ำเฮาแล้วเพิ่นว่าอืม
อืม
<laughs> เดาน้ำยาย
แม่นแหละ
สิ้นกับกับการเว้าของเราแหละเพิ่นว่าเฮาบ่สนใจแหละเพิ่นว่าอืม
ให้แป๊บเดียวนะคะคิงเอ้ยอีหลาอีลอยเอาใจแล้วมันยามันเครียดอืม
อืม <laughs>
นั่นแหละ
เรื่องแล้วเพิ่นว่า
ลูกแล้ว
เรื่องแล้วสิ้นแล้ว
ได้ยาก
แล้วให้เฮาก็ แล้วก็ดีคือเก่า แล้วก็ดีคือเก่าบ่หึงข้าวเดียว เพิ่นว่าได้
เอาเดียวเลย
ก็ได้นั่นแหละนะสาวแพงเจ้าลูกเอ้ยเพิ่นให้ก็อยากให้เป็นผู้เป็นคนให้บอกให้สอน
อันที่ว่าสงสารสงสารน่ะอย่าว่าคือข่อยรังแกหลานเด้อ
อืม
สิมาสงสารเพียงมันมันมีอยากมีกิน มันบ่ได้อาภัพอีกอยู่น้ำข่อยนะ
แม่นอยู่
อืม ข่อยไปไสไปกินหยังข่อยบ่เคยถิ่มไปร้านอยู่เฮือนข่อยเอาไปน้ำเบิดหลานน่ะเจ้าสังเกตไหมแม่เจ้าเห็นเฮาปามอยู่เฮือนไป
เห็น ไปใส่ก็เอาไปนำกินหยังก็ได้กินนำอืม
อืม เอากินน้ำกันเลย
นึ่งข้าวนั่นบ่ได้กินในเฮือนนี่นึ่งข้าวเต็มติ๊บไปกินข้างนอก
ญาติแต่หลาน อืม ไปใช้เอาไปนำบ่มีว่าสิไปกินแต่สองผู้เมียแต่ลูกข่อยบ่มีข่อยต้องเอาไปนำเฮามีกันอยู่แค่นี้
นั่นแหละ
สิปะหลานอยู่ผู้เดียวงอยเหงานอกจากเฮาสิไปตลาดเออไปรถเจ้า
อืม
เออไปธุระข่อยบางเทื่อข่อยไปธุระครอบครัวข่อยก็แวะกินข้าวข้างนอกข่อยก็ซื้อมาให้หลาน แค่นั้นแหละพี่น้อง บ่มีดอกว่าสิไปรีกินสองผัวเมียนะฮึ
แม่น
ย่านแต่มันบ่ได้กินข่อยนะบางเทื่อไอ้เพชรกินหั่นกินนี่จงไว้ให้หลานหน่อยเด้อเออเออ ไอ้เพชรน่ะก็ว่าน้ำลูกน้ำหลานเราก็ว่าม่วนนะเราบ่ได้เคยให้มาได้
ให้จะคือดอกอันนี้แห้งบ่ให้อันนี้นะ
บ่ให้เลย มีแต่ลิลลี่อีหลาอีลอยปากหวานแหละ อีหลาอีหลาคำแพงอ่าเพิ่น
<laughs> นางเอานั่นให้อ้ายนี่แหละนางเอานี่ให้อ้ายนี่ล่ะ
เจ้านายอ้ายเจ้านายหน้าเจ้านายลุง
อืม
จักเสียนยังให้เพชรนะ เอออดเอาเด้อบางเทื่อข่อยให้หลานเรายังให้ได้พ่อแล้วบ่ต้องให้มันหลายหลายเด้อตนมัน
<laughs>
อืมเราสิเป็นจังซั่นได้เราบ่ได้ให้ได้แม่เจ้าเห็นเราให้ขิงบ่บ่
บ่ให้เป็ดแห้งบ่ให้
บ่ให้เลยอันนี้ค่ะให้คนบ่เป็นให้เจ้าของ
แห้งร้านนี่เพิ่นบ่แพงร้านแม่มอนก็แห้งแพงเลยแห้งหมดร้านน่ะ มาหน้าบ่น้องลุงบ่ตะเมฆบ่คิงบ่แก้วตาดวงใจของยายทั้งนั้นหลานน่ะแพง
ข่อยบอกว่าสิเอาอันนางคิงมาอยู่นำยายเจ้าสิบ่าได้เพิ่นยังให้มันเมื่อเฮ็ดหยังมันอยู่นี่แหละ มันไปเดือดร้อนหยังกับมันได้แม่ อายันว่ามันเหงาเหงาก็พามันเมื่อเล่นซื่อๆกับพ่อเพิ่นว่า เออเมื่อยังยายเราก็หลายคนทั้งลูกทั้งเต้าเรา มันยากเราว่า อยู่นี่ยังบ่ได้พอซอยมือซอยตีนเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ อืม บ่แม่นว่าเอาหลานเป็นคนใช้เด้อถ้าคนใช้น่ะสิเอาใส่ก็ได้บ่อึดว่าซั่นซะ เออ
ผู้อื่นก็มีผู้อื่นดอกอยากมาอยู่นำนางมนต์น่ะอยู่บ้านน่ะ
บ่อึด แม่น
แต่ว่าบ่เอา
บ่เอาอยู่ลาวนะเฮ้ยมน
อืม
นี่นะข้อยว่าบ่กูบ่เอาไผดอกเอาลูกเอาหลานอยู่
บ่เอา เอาคนอื่น บ่คือหลานลูกหลานตัวเอง
อืม มัน
ลูกหลานเฮาเองคะแนอยากให้เฮาก็ให้เอาอยากด่าเฮาก็ด่าเอา
แม่น
มันบ่เป็นหยัง คันเอาคนอื่นมาอยู่นำยาก
มาได้จะให้เขาให้บ่ได้ได้แม่
เอาคนอื่นมาอยู่นำมันให้ยาก
ให้บ่ได้
อืมให้บ่ได้ผิดผิดพ่อผิดแม่เขา
แม่นแหละ
อืม
ให้บ่ได้
บ่อึดเขาอยากมาอยู่นำอยากมาอยู่นำมนต์ค่ะ แม่มนต์เอาเฮาไปอยู่นำแน่เอ้ยมนต์เอาเฮาไปอยู่นำแน่เขารุ่นน้องก็ได้
เดือนละพันสองพันก็เอาดอกพอแต่เฮามีเงินซื้ออยากซื้อกิน
อืม แบบเขาเจ้าบ่มีการงานเฮ็ดหั้นนะ
อืม
อยากมาแบบมีกินมีอยากได้เงินเล็กๆน้อยๆนะ
บ่อึดผู้อยากมาอยู่นำอะข้อยบ่เอาอืม
อืมมา หมู่คู่คือกันมึงก็จ้างกูนี่ประมนกูสิไปอยู่นำมึง
จักสิเอาหยังจ้างอยู่นำร้านนี่เดือนใดมีก็ให้เดือนใดบ่มีแล้วก็แล้วบ่ได้ยาก
อืม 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 มีแต่หมู่อยากมาอยู่นะแม่นบ่เมื่อเฮือนนั่นแซวแซวคันนางมนต์เมื่อพุ่นน่ะม่วน
เขามาหุ่มมาตุ้มแล้วนะ
มาหุ่มมาตุ้มเขา
เขาได้กินได้อยากแม่
ดีใจเออ ได้กินได้อยากเขาเจ้าเมื่อน่ะ
อืมแม่นแหละ
เขาละมาแซวแซวแล้วคันเออมนต์มาแล้วโอ้ยม่วนเขาว่าอืม
อยากให้เรามา
อืมอยากให้เมื่อเรื่อยๆเขาอยากให้เมื่อเรื่อยๆแหละ
เมื่อเรื่อย
มันม่วน
ผัวบ่ให้เมื่อบ่เพชรกับถ้าเมียสิเมื่อผู้เดียวนี่ก็ยากยากบ่ได้อยากให้เมื่อถ้าไปซะก็อยากไปแต่น้ำข่อยนี่เออข่อยก็เมื่อยผัวเมื่อนำนะ
ติดกันตาม
มันบ่อิสระ
ตามปลาตังโกเลย
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคบายเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
จ้า
กินไปเว้าไปล่มไปเนาะพี่น้องเนาะเว้านัวหัวม่วน
อืม